เฮ้ยช้างมา ช้างช้าง เฮ้ยช้างมาช้างช้างช้างไปช้างช้าง
แม่กลัวช้าง ปล่อยปล่อยปล่อย เลือดออกเลย
นิดเดียวเนี่ย
เลือดออกแล้ว
ดื่มน้ำครับ
ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ
คุณดื่มน้ำเยอะๆก่อนครับ แล้วรอให้ร่างกายขจัดแอลกอฮอล์ตามธรรมชาตินะครับ ปกติคนเรากินเบียร์3กระป๋อง ตับจะใช้เวลา6ชั่วโมง ในการกำจัดแอลกอฮอล์ออกจากร่างกายให้ส่างเมาครับ แล้ว เราก็ต้องรอไงครับ ต่อให้รอถึงเช้าเราก็ต้องรอ ระหว่าง ผมจะเฝ้ารอระวังอาการให้ผมจะเฝ้าระวังอาการโทษครับเยี่ยมั่วเลย
ก็เล่นดีมากเลย
เอาเลยครับ
ไอ้เหี้ยมันหันมาหัวเราะกับเราด้วยอ่ะ มาปุ๊บยังได้อีก
เลือดออกลูกจะหมดหล่อไหมจ๊ะ มืนไปหมดเลยอ่ะ
ดื่มน้ำอีก
เอาหลักเลยนะ
สำลักเลย
หมอน้ำหมดอ่ะ
เดี๋ยวผมไปเติมให้แป๊บนึงลำธารอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวหมอใจเย็นๆหมอเอาผ้าไปซักด้วยหมอ
หมอ เอาน้ำมา
เอามาเลยครับ
นี่จะแม่งเป็นสมัยก่อนที่แม่งใช้เทปนะกูว่า นี่ต้องด่าแม่แน่
ผมวิ่ง
อะไรเนี่ยมันออกไปทำไม
ผมไม่ไหว
คุณเมา
ผมอยู่ไม่ได้แล้วผมหลุดเลยผมอยู่
โลกเองนะ เรื่องกำเดาไหลนะ
ตื่นเต้นกับพี่โอ้โหเอาเลย
คนรับผล
ไอ้ข้างล่างนี่น่าได้แล้วพี่เดี๋ยวเหลือข้างบน
หมอ ไปเติมแล้วยังไม่หมดคุณเมา
ไอ้เหี้ยชื่อด้วยน้ำพันไหนอะ
เฮ้ย ฮัสซอน แต่กูไม่มีปืนนะ
หมายความว่าไงวะพระสนเฮ้ย
หยุด มึงฟังกู ใครพูดมึงฮะ
โอ้มึงตกมา
บอยไปบ้างบอย
แล้วทำปวดเลยมึงนะ